ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงมหานาทีแห่งชีวิตแม่น้ำโขงวิถีชีวิตจุดแคบที่สุดและความเชื่อพญานาคนะครับ ทำความรู้จักแม่น้ำโขงติด1ใน10แม่น้ำที่ยาวที่สุดในโลกไหลผ่าน6ประเทศจีนเมียนมาไทยลาวกัมพูชาและเวียดนาม แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวชมวิวแม่น้ำโขงเผยจุดที่แคบที่สุดมีระยะห่างเพียง56เมตร ตำนานพญานาคแห่งลุ่มน้ำโขงปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคความศรัทธาของผู้คนที่มีมาช้านาน จากประเด็นถกเถียงกันถึงการว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงของนักแสดงหนุ่มโตโน่ภาคินเพื่อระดมทุนหาเงินบริจาคช่วยโรงพยาบาลที่ขาดแคลนซึ่งหลายคนท้วงติงว่าอันตรายแต่เจ้าตัวยังคงเดินหน้าต่อตามความตั้งใจของตัวเอง จากเรื่องนี้ทำให้หลายคนกลับมาให้ความสนใจแม่น้ำโขงกันอีกครั้ง ซึ่งนอกเหนือจากประเด็นดราม่าแม่น้ำโขงยังมีสิ่งที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อยเรียกได้ว่าแม่น้ำโขงเป็นแม่น้ำที่สะท้อนวิถีชีวิตของผู้คนในแต่ละประเทศรวมไปถึงความเชื่อความศรัทธาและประเพณีต่างๆแม่น้ำโขงมีต้นกำเนิดจากที่ไหนสำหรับแม่น้ำโขงเป็นแม่น้ำที่ติด1ใน10แม่น้ำที่ยาวที่สุดในโลกมีต้นกำเนิดจากเทือกเขาหิมาลัยเกิดจากการละลายของหิมะและน้ำแข็งบริเวณที่ราบสูงทิเบตในบริเวณตอนเหนือของทิเบตมีความยาวหมด 4,909 กิโลเมตรไหลผ่าน6ประเทศได้แก่จีนเมียนมาไทยลาวกัมพูชาและเวียดนามเรียกได้ว่ามีความหลากหลายทางชีวภาพและมีระบบ นิเวศอุดมสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเปรียบเหมือนแม่น้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ในประเทศไทยแม่น้ำโขงจะไหลผ่าน8จังหวัดคือเชียงรายเลยหนองคายบึงกาฬนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญและอุบลราชธานีโดยเริ่มไหลผ่านเข้าประเทศไทยที่บริเวณสบลวกสามเหลี่ยมทองคำ อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายซึ่งบริเวณนี้จะเป็นรอยต่อระหว่าง3ประเทศคือไทยสาธารณรัฐประชาชนลาวบริเวณแขวงบ่อแก้วและเมียนมาบริเวณท่าขี้เหล็กรัฐฉาน ลักษณะสำคัญของแม่น้ำโขงคือมีตลิ่งที่สูงชันมากทั้งสองฝั่งไหลเลี้ยวเลาะไปตามไหล่เขา กระแสน้ำจะไหลจากทางเหนือลงสู่ทางใต้ตลอดทั้งปี ระดับน้ำในฤดูฝนกับฤดูแล้งจะมีความแตกต่างกันอย่างมาก ความเร็วของกระแสน้ำขึ้นอยู่กับแต่ละฤดูกาลดินในแม่น้ำโขงเป็นดินทรายมีเกาะแก่งน้อยใหญ่กว่า100แห่งเรียงรายตลอดแม่น้ำ การที่แม่น้ำโขงไหลผ่านหลายประเทศเช่นเดียวกับแม่น้ำดานูบในยุโรปทำให้บางคนเรียกว่าแม่น้ำนานาชาติและทำให้ได้รับการขนานนามว่าแม่น้ำดานูบตะวันออก สถานที่ท่องเที่ยวชมวิวแม่น้ำโขงและจุดที่แคบที่สุด โดยพื้นที่ที่แม่น้ำโขงไหลผ่านนั้น นอกจากจะใช้ประโยชน์ในด้านการเกษตรประมงชายฝั่งแล้ว ยังทำให้เกิดสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ซึ่งความสวยงามจะแตกต่างไปตามฤดูกาลที่อยากแนะนำดังนี้ เชียงราย สามเหลี่ยมทองคำจังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมที่คนมาดูวิวสามประเทศ เลย สกายวอล์กเชียงคานแลนด์มาร์คแห่งใหม่ในจังหวัดเลย ชมวิวแม่น้ำสองสีแม่น้ำเหืองมีสีขุ่นข้นแม่น้ำโขงใสสะอาด จะเห็นความต่างกันอย่างชัดเจน นักท่องเที่ยวสามารถมองเห็นทัศนียภาพของแม่น้ำโขงและประเทศเพื่อนบ้านสปป.ลาว แก่งคุดคู้แนะนำให้ไปหน้าแล้งเดือนกุมภาถึงพฤษภาคม จะเป็นช่วงที่น้ำลดจะเห็นเกาะแก่งได้อย่างชัดเจน หนองคาย ภูห้วยอีสานเป็นที่เที่ยว unseen ของจังหวัดหนองคาย ตลาดท่าเสด็จจังหวัดหนองคาย บึงกาฬแก่งฮาฮงหรือสะดือแม่น้ำโขงถือว่าเป็นจุดที่แม่น้ำโขงมีความลึกที่สุด ตั้งอยู่ที่หน้าวัดอาหงศิลาวาสตำบลหอคำอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬยังไม่สามารถวัดความลึกได้ จุดนี้กระแสน้ำไหลเชี่ยวมากในฤดูน้ำหลาก นครพนม เขื่อนหน้าเมืองเป็นจุดชมวิวทิวทัศน์มองเห็นพระอาทิตย์ขึ้นและตก ริมฝั่งแม่น้ำโขงได้อย่างสวยงาม มุกดาหารแก่งเกาะกะบาวอำเภอหว้านใหญ่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวริมฝั่งแม่น้ำโขง และนำนักท่องเที่ยวไปช่วงฤดูแล้งน้ำจะลดทำให้เห็นแก่งกลางน้ำและหาดทรายสวยกว่าฤดูอื่นๆอำนาจเจริญแก่งคันสูง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวตั้งอยู่บริเวณตำบลโคกสารอำเภอชานุมาน มีเกาะแก่งขนาดใหญ่และมีสายน้ำโขงที่ไหลกั้นระหว่างไทยกับสปป.ลาว โดยจะสามารถเห็นเกาะแก่งกลางน้ำได้เฉพาะในช่วงน้ำลดเท่านั้น อุบลราชธานี ปากบ่อง หรือจุดที่แคบที่สุดของแม่น้ำโขง ตั้งอยู่ที่บ้านสองคอนอำเภอโพไซมีระยะห่างจากฝั่งไทยและลาวเพียง 56 เมตร 3,000 โบก บ้านโป่งเป้า ตำบลเล่างาม อำเภอโพไซ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว Unseen Thailand จะเห็นแก่งหินในลำน้ำโขงเฉพาะในหน้าแล้งเท่านั้น เนื่องจากในหน้าฝนหรือหน้าน้ำ บริเวณนี้จะโดนแม่น้ำโขงไหลท่วมจมสนิทอยู่ด้านล่าง เมื่อถึงฤดูแล้วตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงพฤษภาคมน้ำจะแห้ง จึงจะปรากฏแก่งหินที่เป็นหลุมรูปลักษณ์ต่างๆ ถึงกว่า 3,000 หลุมหรือ 3,000 แอ่ง จึงเรียกกันว่า 3,000 โบก เพราะโบกก็คือแอ่งในภาษาอีสานนั่นเอง ตำนานพญานาคแห่งลุ่มน้ำโขง และสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เมื่อพูดถึงแม่น้ำโขงคือความเชื่อประเพณีต่างๆ โดยเฉพาะความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำโขง ซึ่งตำนานพญานาคที่เกี่ยวข้องกับแม่น้ำโขงมีอยู่มากมายเช่น ตำนานวังนาคินคำชะโนด ตำนานปู่อือลือนาคราช นอกจากนี้ในวันออกพรรษาจะมีประชาชนจำนวนมากไปเยือนริมฝั่งแม่น้ำโขงในประเทศไทย แถบอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย เพื่อรอชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาค มีลูกไฟขึ้นจากน้ำที่มีความเชื่อว่าเกิดจากพญานาค ขณะเดียวกันในนักวิจัยได้พยายามศึกษาเพื่อหาหลักฐานอธิบายปรากฏดังกล่าวว่าเกิดจากกลุ่มก๊าซธรรมชาติที่มีอยู่ในแม่น้ำโขงอาทิเช่นก๊าซมีเทน เป็นต้นแต่ยังมิได้มีหลักฐานชี้ชัดว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดจากการกระทำของพญานาคหรือเกิดจากการกระทำของธรรมชาติ แต่สิ่งที่แน่นอนก็คือในช่วงที่มีปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคนั้น ได้สร้างรายได้ให้กับชุมชนเนื่องจากมีนักท่องเที่ยวเข้ามารอชมจำนวนมาก ก็ขอจบคลิปมหานาทีแห่งชีวิตแม่น้ำโขงวิถีชีวิตจุดแคบที่สุดและความเชื่อพญานาคไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซัพซะไคร้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับขอบคุณครับ